บ
สวัสดีครับ
ค่ะ มื้อนี้
เอาพบกันอีกแล้วนะฮะ <chuckles>
ครับผม
อันนี้บ่แม่นเลขฝัน
ครับ
อันนี้ว่ามันเลขฝันครับ เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ได้นำให้ เอฟ ซี ของพ่อจ้อยนี่ละมา
เออ
นี่งวดที่สองครับ งวดว่าหันเข้าบนล่างครับ
เพิ่นเอิ้นเลขหยังค่ะ
เป็นเลข เป็นเลขล็อก เป็นเลขล็อกสี่ตัวครับ เป็นเลขลักครับ
อืม
หลักหนึ่งนี่มันสิซื้อซื้อได้สี่คู่ครับ
เลขล็อก
มันสิเป็นหลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักห้าหลักหกจังซี่ล่ะคันผู้ใดได้มาคันผู้ใดเก่งได้มาตัวเดียวครับ
ครับ อา
ก็คือได้แปดมากสิครับแปดก็มีอยู่สี่คู่เท่านั้นครับ
โอ้
เราเอาไปเทียบเอาจั่งซี้บ่พ่อ
เอาไปเทียบเอาครับ ว่าไผเก่ง ว่าบนว่าล่างมาเนี่ย
เทียบแบบว่าอั่น
เลข เลขยี่แปดตัวนี้เข้าบนก็ล่างครับ
คือเทียบแบบว่าเราฝันหรือว่าเลขเราได้มามันตรงอยู่ในล็อกบ่
ครับ ครับ
คันตรงนี่ให้ซื้อเอาส่ำนั้น
ครับผมหลักมันสิมีหลักศูนย์ของมันหลักศูนย์นั่น
อ๋อ
นี่หลักหนึ่ง
ครับบ่ติดอยู่หั่นก็คือบ่มีครับ
อืม
ก็คือเลขเก่งครับ เลขเก่งครับ
เป็นเลขเก็งเลข อั่น
ครับเขาเก่งเติบครับ
คำนวณเขานี่บ่
โอ้
ที่เขาเฮ็ดออกมาได้นี่ เลขซ้ำนี่เลขยี่แปดตัวนี่แสดงว่าเขาเก่งครับ
อืม
เลขทั้งหมด ยี่สิบแปด ตัว
ยี่แปดตัวแต่ว่ามันเป็นหลักครับ มันเป็นหลัก มันเป็นหลักห้าหลักหกหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้าของเสีย
มันคือหลายแท้ล่ะพ่อ ยี่สิบแปดตัว
มันบ่หลายครับ ผู้เข้าใจนี่สิบ่หลาย
บ่
อืม
คันผู้เข้าใจสิบ่หลายครับ
ให้ซื้อแบบใดนี่
คือเลขเจ้าของยืนไว้ คือมันเข้าทุกงวดจังซี่
อา
เขายืนสี่จังซี่ครับคันมีหลักสี่ก็มีอยู่สี่ตัวครับ
ๆ ๆ
มีอยู่สี่คู่ซื้อให้รวยก็รวยครับ
อืม
ซื้อให้รวยก็รวยครับพ่อจ้อยนี่ซื้อให้รวยก็รวยคันเลขมาหลักหนึ่งเด้อเลขเขาก็มาครับ
มัน
เลขเลขล็อกเขาก็มาคือกันครับหลักหนึ่งนี่มาสิบสี่เลยครับ
คือ ครับ
เข้ากันกับของพ่อจ้อยเลยครับ
คือใครมีเลขวิ่งที่แม่นน่ะ
แม่นครับ
คนนั้นจะได้เปรียบใช่ไหมพ่อ?
ครับผมที่ได้เปรียบที่ว่าว่าเลขปล่อยทุกงวดนี่สิมีเลขตัวนั้นมาตัวนี้มา
อา อา ก็คือว่าถ้ามีสมมุติวิ่ง ห้า อย่างงี้
อ่า
ก็มาดูเลขล็อกของพ่อจะมีแค่ สี่ คู่ใช่ไหมพ่อ?
สี่คู่ครับ
อืม
ซื้อให้รวยก็รวยครับ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว
อ่าบ่แม่นว่าหลายคู่นี่ครับ
ครับ เอาเดี๋ยวผม ทีมงานกำลังคัดลอกอยู่นะครับผม
แม่นครับ
เอาเอาง่ายง่ายว่าค่ะ คันมีเลขวิ่งที่แม่นนี่สิได้เปรียบ
ครับ
อ่าสิได้เปรียบครับ
อืม
คันวิ่งมาสามจั่งซี้ก็จับหลักเลย
ก็คือผู้เฮ็ดก็คือผู้เฮ็ดเลขนี่แหละครับสิได้เปรียบครับ
ครับ คือ
พอจ้อยบอกเลยว่านี่งวดที่สองครับ งวดเมื่อหนึ่งเขาบนล่างครับ
คือ เอฟ ซี อย่าตกใจนะฮะ
อืมบ่แม่นบ่แม่นว่าเต็มหน้ากระดาษพ่อจ้อยสิ
เพราะว่า
บ่แม่นให้ซื้อเบิดแม่นบ่
ปล่อยผมบ่ให้ซื้อเบิดที่ครับ
ครับ
คือสำหรับผู้เฮ็ดคำนวณสูตรนี่ ถ้าผู้ใดวิ่งมาตัวเดียวนี่ มันสิมีแค่สี่หางให้เราจับเอาในสูตร
ครับผม ครับผม เพราะว่าหลักเลขมันสิมีอยู่หลักใดแน่นะอยู่หั่น
ค่ะ ก็คือส่วนพ่อจ่อยนี่ พ่อจ่อยสิซื้อแบบใด เอ้า ส่วนตัวพ่อจ่อยนี่ พ่อจ่อยจับแบบใด
คือพ่อจ้อยนี่เนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลขพ่อจ้อยนี่เขาเขากับเลขล็อกล็อกล็อกนี่ครับ
โอ
ค่ะ
้
ของพ่อจ้อยปล่อยไปสิบสี่เลขเขาสิบสี่ครับ
ครับ
อ๋อ มันมีเลขล็อก
หลักหนึ่งครับหลักหนึ่งมีสิบสี่ครับ มีสิบสี่สิบแปดสิบเจ็ดครับ
อา
เข้ากันกับเลขพ่อจ้อยเบิดเลยครับ
ถ้าใครวิ่งหนึ่งใช่ไหมพ่อมาหนึ่งนะ
อ่ากันมาหนึ่งกันมาหนึ่งนี่ก็คือโป่งเลยครับ
ครับ
เห็นว่าว่าหันเลขพ่อจ้อยสิบหกพ่อจ้อยก็เอามาเบิ่งใส่ก็สิบหกครับ ตรงเป๊ะครับ
อืม
อ่า บาดนี้เลขพ่อจ้อยมาเบิ่งใส่กับเลขเฮียนอีกครับ มาเบิ่งเลขใส่กับเลขเฮียนมันมันมาหาศูนย์ครับ
อืม
บาดมันออกศูนย์หาครับ
อื
นั่นแหละมันออกตัวกลับครับ
ม คือมีมีล็อกให้เบิ่ง
อ่าไม่ล็อกให้เบิ่งครับ
แต่ว่ามื้อนี้อั่นเพื่อบ่เป็นการว่าหลายตัวโพดเนาะ
ครับผม
อันสิเอาส่วนตัวของพ่อจ่อยว่าเลขพ่อจ่อยมันตรงในล็อกมันตรงตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะสิขอวงกลม
อ่า
เอาเลขที่มันตรงเนาะพ่อ
อืม
ตรงตัวใดก็พ่อ
สิบสี่
สิบสี่ค่ะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดตรงที่เราปล่อยแม่นบ่
เอ้ยสิบแปด
ค่ะ สิบแปด
นั่นแหละ
ค่ะ
คันบ่ออกนี่นี่นี่พ่อจ้อยนี่เงือดตาย
นี่สามหนึ่งนี่เลยพ่ออ่า
อืมสามหนึ่งเออนั่นแหละ
เบิดไป ที่พ่อฝันน่ะนี่เด้
เบิด ห้าเจ็ด
อ่าเอาสิ มันความฝันพ่อจ้อยสิมาตรงแบบนี้
อืม
เท่านี้เนาะ
อืม
อืม หลักศูนย์ไม่มีเลยนะเนี่ยพ่อ อืม
คันหลักศูนย์คันหลักศูนย์นี่คันบ่ติดซุมนี้อย่าไปซื้อ
อืม
อืมถ้าบ่มีในนี้อย่าซื้อ
เออคันบ่มีอยู่ในหันอย่าซื้อ
ครับ
อ๋อมันเป็นตารางเทียบเลข
เออมันเป็นตารางเทียบเลขมันเป็น
แม่นบ่พ่อสูตรนี่
บ่แม่นจังใดว่าหันบนล่าง
โอ
โอ้
มาตรงๆบ่
ตรงตรงตรงตัวนึงแต่ว่าตัวนึงได้กลับ
้
โอ้มีตัวกลับ
ครับ
สิบหกตรงเลย
พร้อม
ตรงเป๊ะ
โอ้นี่บ่ที่พ่อได้หลายๆ
เบิ่งมายังในหัน
อ่าตัวอย่างมีนะครับ
ได้นำสูตร
เออสถิติของมันมี
ตัวอย่างมี ตัวอย่างมีนะครับผม
หัวแต่สองงวดนี่นี่งวดที่สองค่าที่
โอ้
บัดนี้มันมาเข้ากันคือเข้ากันครับแต่ว่ามันเขียนนั่นผู้เดียว
อืม
ครับ
ไปซื้อเลขแล้วดินี่เขาก็ส่งมาให้
โอ้ซื้อแล้วเขาจังส่งมาสดๆร้อนๆ
อืม อืมส่งมาได้เมื่อวานนี่
อ๋อพ่อจ้อยได้ยิ้ม
อืมเอฟซีส่งมาให้เหรอครับพ่อ
อืมอ่า
โอ้
สิสิล็อกไปเบิด
ไม่มีในนี้อย่าซื้อสั่นอืม
อืม
อันนี้เป็นเลขล็อกนะฮะ
คันคัน คันบ่มีหลักอยู่ในนี่อย่าไปซื้อครับ ซื้อก็เสียเงินถิ่มซื้อครับ เชื่อพ่อจ้อยโลดพ่อจ้อยนี่เสียแล้วครับพ่อจ้อยนี่เขาบอกว่าถือทั้งบนทั้งล่างถือทั้งบนทั้งล่างอีหลีครับ
ค่ะ
ถือทั้งบนทั้งล่างอีหลีคันเว้าบ่เชื่อก็เอาไปลองๆเบิ่งเด้อพ่อจ้อยพ่อจ้อยสิเว้าสู่ฟังเด้อ
เอา ยกให้เบิ่งดูสูตรมันมันมีจั่งใด
หลัก หลักของมันเด้อหลักหลักของมันหลักหนึ่งครับ
อันยกมาทางพี่มาบ่
มันกล้องมันหลายกล้องครับพ่อครับ
บ่เห็นแหม
<chuckles>
เออ ยกตรงๆยกให้
หลัก หลักมันนี่หลักหนึ่งครับ
ครับผม เอ่อ เอฟ ซี ห้ามตกใจนะครับผมกลับไปดูข้างหน้ามานะฮะ
อืม
<chuckles> ว่าทำไมตัวเลขหน้ากระดาษเนี่ยทำไมมันเยอะจังเลย
อ่า
อันนี้คือจะอธิบายให้ฟังนะครับผม
แม่นครับ อ่า
เดี๋ยวให้พ่อจ่อยอธิบายนะพ่อเนาะ
ครับผม
คือหลักหนึ่งจะมีตัวไหนบ้างครับพ่อหลักหนึ่ง ถ้าเหมือนมีเลขวิ่งหนึ่งเนี่ยฮะ
หลักหลักหนึ่งนี่มีสิบแปดแล้วก็สิบแล้วก็สิบเจ็ดแล้วก็สิบสี่ครับ
อ๋อ
คันผู้ใดว่าหนึ่งมาแน่นอนงวดนี้คือเล่นได้สี่คู่นี่ครับ
เออ โอ้ แล้วถ้าแปดล่ะพ่อ
อ่า แปดกับแปดห้าแปดศูนย์แปดเจ็ดแล้วก็แปดสี่ครับ ก็เล่นได้ซ้ำนั่นครับ
อืม โอ้ถ้าเกิดใครมีหลักห้าหลัก
อ่า
สองหลักเก้าหลักหกหลักสามก็สามารถมีแค่สี่ตัว
สี่ตัวครับให้เล่นได้สี่ตัวเท่านั้น
โอ้
ก็คือผู้ใดว่าเจ้าของเก่งนี่ว่าเลขตัวนั้นไม่ลีแล้วว่าฉันเล่นเอาเลยครับ
ครับ อันนี้คืองวดนี้ใช่ไหมพ่อ
อืมงวดนี้ครับเพราะว่างวดมาหันเข่าบนล่างครับ
อืม เข้าบนล่างนะครับผม
เข้าบนล่างครับ
พ่อก็เขียนตัวเล็กๆนะครับ เอฟซี
อ่า
ครับผม เอฟ ซี อาจจะไม่เห็นเนาะ
อืม
อืม
นี่นี่ข้างนี้
อ่ะ จะมองเห็นไหมครับ
เห็นครับเห็น
ไหน ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยครับพ่อ
เดี๋ยวสิว่าพ่อจ่อย
คีโม
ขี่โม่อีกครับ
มา
นี่งวดเบื้องหนึ่งกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอซูมหน่อยนะพ่อนะ
อ่านี่งวดเบื้องหนึ่งกันครับ
อืม อืม
กับสิบหกครับพ่อจ้อยเล่น้
โอ อันนี้คืองวดก่อนใช่ไหมพ่อ
นี่งวดก่อนครับ
คือพ่อจ่อยมีเลขวิ่งมาวิ่งหนึ่ง
อ่ามีวิ่งหนึ่งครับ
กับวิ่งห้า
ครับผม
พ่อจ่อยก็เลยซื้อแค่สี่ตัวนี้
สี่ตัวครับอ่า
นะครับ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งหกใช่ไหมพ่อ
ครับผม
ส่วนห้าก็มีห้าสองห้าสามห้าศูนย์และห้าหก
ครับผมมีเท่านั้นครับ
โอ้แต่ที่สำคัญคือต้องมีเลขวิ่งที่
ที่ที่เด็ดเด็ดครับ
เด็ดๆโอ
อืม
้เข้าใจแล้วครับพ่อครับ
อ่า
บางบางทีอ่า เอฟ ซี อาจจะอุ้ยทำไมตัวเลขเยอะจังเลยจะไปซื้อยังไงไหว
อืม อ่า
คือเป็นเลขที่ยังไงเขาเรียกว่า ต้องมีเลขวิ่งมาประกบ
หลักหลักหนึ่งของพ่อจ้อยนี่
อ่า
คือ คือพ่อจ้อยบ่เข้าแต่สิบเท่านั้น
ครับอืม
ของพ่อจ้อยนี่เข้าสิบเจ็ด สิบแปดสิบสี่คือเขาเขาน้ำเขาเลยครับหลักหนึ่ง
ครับ ถ้า เอฟ ซี ลีนี่จะไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมจะลีมาเห็นตัวเลขเลยจะเจอ
แมน อืม
เต็มหน้ากระดาษนะ <laughs> จะตกใจนะครับผมจะตกใจนะ
แมนครับแมนแมนครับ
เอฟ ซี นะครับผม
อันนี้มันเป็นเลขลักครับ
อ่า
เป็นเลขลักเป็นเลขล็อกอยู่แต่ว่าเป็นเลขเป็นเป็นเลขเป็นเลขล็อกครับ
ครับเอฟซีดูให้จบนะครับผมเอฟซี ดูให้จบนะฮะ จะได้เพื่อความชัดเจนนะครับผม
อืม แมนครับแมนครับ
อ่า ก็คือถ้ามีหนึ่งใครมีเลขวิ่งหนึ่งก็
ก็มีหนึ่งมีสิบแปดมีสิบมีสิบเจ็ดสิบสี่ครับเท่านั้น
มีหนึ่งแปด อ่า โอ้ครับผม
แต่ว่าพ่อจ้อยยังว่าหัวล้านประกันครับ
ของพ่อจ่อยวิ่งตัวไหนครับงวดนี้
วิ่งหนึ่งวิ่งสี่กับวิ่งสี่กับสามครับ
สี่กับสาม
อืม
เอาสามไม่มีทำไงพ่อ
นี่เด้ครับ
โอ้สามหนึ่ง
ครับผม
สามหนึ่งสามศูนย์สามเจ็ดแล้วก็สามสี่
ครับผม
โอ้ วงกลมนี่คือของพ่อใช่ไหมฮะ
อืม เออวงกลมนี่คือคือคือมันเขาอยู่ในนี่ครับ
มันตรงกับเลขความฝันของพ่อจ่อย
ครับ ครับผม
โอ้ครับผมเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ
อืม
เอฟ ซีครับผม
อืม แคปไปเลยครับ
เป็นเลข ล็อกใช่ไหมพ่อ
เออเป็นเลขล็อกเป็นเลขล็อกล็อกแบบ ล็อกเป็นหลักครับ
โอ้
ว่ามันล็อกทั่วไปครับ
ล็อกฟ้าผ่าเลย
ครับล็อกผ้าผ้าครับบนล่างเลยครับ
<laughs> บนล่าง
อันนี้พ่อจ้อยนี่เสียครับพ่อจ้อยเสียครับ
อ่า โอ
เพราะว่าเป็นงวดที่สองนี่ครับเป็นงวดที่
้ ถ้าถ้าเกิดผมเปิดมาเจอนี่ผมเจอทั้งหน้ากระดาษนี่ผมตกใจนะพ่อ
โอ้ยก็ตกใจแล้วเนาะบ่ตกใจแน่เนาะ
เออ จะเป็นอาจารย์ร้อยตัวเลยเด้พ่อ
อันนี้ อันนี้มันเป็นหลักหลักเลนครับหลักเลนแค่สี่ตัวครับ
อ๋อ ครับผม
แล้วคันว่าเจ้าของเก่งก็คือจังหลักหนึ่งสิก็สิบแปดสิบแล้วก็สิบเจ็ดสิบสี่ครับ
คือเป็นสูตร
เล่นได้เต็มเต็มครับเล่นให้รวยก็รวยครับ
เป็นสูตรเปรียบเทียบนะพ่อเนาะ
ครับครับผมเล่นให้รวยก็รวยครับ
ครับ อืม เอาเพื่อความชัดเจนนะครับ ใครมีเลขวิ่งที่แม่นๆ
แมนครับ
ก็สามารถเปรียบเทียบกับเลขสูตรของพ่อจ่อยได้นะครับผม
ครับผมครับผม
เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ก็คือเรียกผู้ใดมีหลักของผู้ใดอยู่อยู่ติดกับนี่เด้อพ่อจ้อยสิบอกว่าหลักสามหลักหกหลักเก้าหลักสองหลักห้าหลักแปดหลักหนึ่งครับ
อ่า ครับ
คันบ่มีอยู่ในนี่จะไปซื้อครับ เพราะว่าเลขเลขเขาที่ส่งเงินส่งไม้พ่อจ้อยนี่
อ๋อ
เก่งอีหลีครับ
ครับผม
ผมยอมรับว่าเก่งเลขเขาบนล่างนี่บ่มีดอกครับยี่แปดตัว
โอ้โห ถ้าผมเจออย่างนี้ผมก็ตกใจแล้วพ่อ
อืมแมนครับ
อ่า เอาสามารถกลับไปดูตั้งแต่คิดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เอฟ ซี จะได้ไม่งงนะฮะเนาะ
เออ แมนครับ
ว่าที่มาที่ไปจากกระดาษแผ่นเนี้ยเต็มหน้ากระดาษ
แมนครับ อืม อืม
เอ สี่ เนี่ยครับผมจะ
อืม
มันทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้นะฮะ
แมนครับ
ครับผม
ผู้ลางคนบ่เข้าใจก็สิว่าโอ้พ่อจ้อยคือปล่อยเลขหลายแต่บ่แมนครับ
อ่า
หลักละสี่คู่ครับ
อืม
อ่าครับผมครับผม
ครับผม เอาลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
ครับครับครับผมครับผม
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อจ่อยนะครับผมสำหรับแนวทางนะฮะเลขล็อกนะครับผมครับขอบคุณครับพ่อจ่อยครับ
ครับครับผม ครับผม ครับครับครับผม